อ่าสำหรับข้อที่สามนะครับ ข้อใดเป็นการแยกตัวประกอบของ x กำลังสองบวก x ลบยี่สิบนะครับ สังเกตว่า a เป็นหนึ่งนะครับ a เป็นหนึ่ง a เป็นหนึ่ง วิธีการเราแยกตัวท้ายแล้วลูกหาอะไรคูณกันได้ยี่สิบ อะไรคูณกันได้ยี่สิบก็คือห้าคูณสี่ แล้วไปดูที่ตัวกลางเป็นบวก หนึ่ง x ห้ากับสี่ทำยังไงถึงจะเป็นบวกหนึ่ง ก็ให้ตัวบวกตัวที่มากกว่านะครับ แล้วก็ตัวลบตัวที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นคำตอบคือเป็นบวกห้าลบสี่ครับ x บวกห้าคูณ x ลบสี่ x บวกห้าคูณ x ลบสี่ คืององูนะครับ อ่ะสำหรับวิธีที่สองครับ ใช้วิธีเช็คพจน์เช็คคำตอบเอานะครับ สังเกตว่าเครื่องหมายข้างหลังติดลบ ติดลบก็ต้องต่างกัน ต่างกัน มีตัวไหนที่ต่างกันบ้าง ต่างกันบ้าง ตัวนี้ไม่ต่างครับ บวกกับบวกไม่ต่างตัดทิ้ง ลบกับลบไม่ต่างตัดทิ้งไปก่อน ทีนี้ไปเช็คคำตอบคอควาย บวกกับลบต่างกันมีโอกาสครับ ลบกับบวกต่างกันก็ยังมีโอกาส งั้นก็เหลือตัวเลือกคือคอควายกับงองู อ่า เราเช็คพจน์เอา พจน์กลางลูก พจน์กลาง สี่คูณ x ได้ สี่ x ครับ ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล บวกด้วยลบ ห้า x ลบ ห้า x บวก สี่ x คำตอบก็คือลบ หนึ่ง x ซึ่งไม่ถูกนะครับ ไปดูคอควาย คอควาย ลองเช็คพจน์กลางดูนะครับ ลบ สี่ x ใกล้คูณใกล้ บวกไกลคูณไกล บวก ห้า x บวก ห้า x ลบ สี่ บวก ห้า ลบ สี่ บวก ห้า ได้ หนึ่ง x คำตอบคืององูนะครับ